ก็สวัสดีให้ยูมจุกเกอร์นี่ฮะเนี่ยอยู่เกมฮอนเนอร์ กับฮีโร่แข้ง แข้งแต่แข้งยิ่งอ้าวลามีเกริดโอ้โหแพนด้าเอาเรื่อง เก็บมูลไปได้ครับแล้วเตะไนท์ฮาวอีกทีเดียวโหตายหมดตายหมดตายหมดโอ้เรียบร้อย <laughs> ป้อมไฟตีลาตายเฉยได้ตั้งห้าร้อยนะปิดตำนาน เป็น อะไรวะเนี่ย กับกูมากเป็นอะไรกับกูมากแพนด้า โอเคครับก็ตรงนี้ไปได้ที่รูปไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะก็ ตอนนี้ก็เสียเปรียบอยู่ครับยี่สิบสองกับสามเอ็ดแข่งคิวเจ็ดแต่ตายถึงแปดโอ้โหวินเลหนึ่งเก้า นะครับเรียกได้ว่ายับยับมีในฮาวคิวเก้าแต่ตายสี่ อ่ะฝ่ายตรงข้ามก็จะมีลา มีเรวเนนแพนด้าเต่าแล้วก็เทลช็อค ก็มีตัว skill แรงๆต้นเกมจุกๆนะฮะก็สู้ไม่ไล่ รอเกิดแป๊บหนึ่งครับตอนนี้เอามือไฟฟ้ามา ไปบน เทลช็อคมีม็อกแล้วก็ตุ๊กตาแล้วด้วยอ่ะดูดิ ลุม อ่าสวยครับพาราไซ อือหือลาของคนเยอะ โอ้มีการเว่มีโลบบล็อกมีดาบน้ำแข็งมีมือฟาร์มด้วย มือฟาร์มเอามากินคีพาราไซอะไร แล้วยังไงครับมูลเต่าได้รุนบล็อกแล้วยืนรออยู่นานแล้วมึงโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเต่าวันตีเกี่ยว ป้าบ <laughs> เฮ้ยโอ้แข็งตายครับ โดนแพนด้าเล่น แพนด้ามันเตะแรงอยู่แล้วครับเรียบร้อย นะเราเกิดแป๊บนึง มา ตอนนี้แข่งก็เป็นนูสโตน เมนูก็ช่วยได้นะฮะ ไป let's go แนวออกอะไรครับตัวละครทวินเบสแอบอยู่ข้างหลัง แล้วพวกจ้วงบ้านนะครับ ในบวกบ้านแตกฟรี แล้วพาซ้ายเปิดไปก่อนครับเจอเชช็อกกิ้งแข็ง ยังไง พยายามยิงเนินอยู่หลบลงเนินมายิงอ้าวล่วง อ่าบินต่อครับ ในการบอกยอมแพ้นะครับไป จีจี
A Legion barracks has been destroyed.
ไม่ไหว แครี่เราเยอะเกินสามตัว ซับตัวป่าตัวอะไร <laughs> ตัวลูกน้องตัวหนึ่งพาราไซ มาไหวมาไหวแครี่เยอะจ้าดาเมจไม่มีกันเลย ยังไม่เกิด โอ้ยอ้าวสวยวิเลเฮกให้ครับไล่ยิง ยิงเข้าไป เราเกยหนึ่งชีวิตมาเต่าเต่าก่อนแล้วกันเก็บหนึ่งแต่แพนด้างานมาวิเลไม่น่ารอดโอ้โหตายแพนด้าเล่นโคตรดี มาดีสโลไปโอเคได้ไปสองแล้ว นึกว่าไม่มีเกิดหมุนบอกนะฮะโดดสโลให้สโมกแทงมายิงต่อสวย มา กลับไปเดบาร์ก่อน เอาไปมงกุฎสายฟ้า นะปวดนัวอุ้ย โอ้โหมันออกกอชมพูด้วยดูดิ โอ้โหเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ มา บินหนีก่อนนะครับพาซ้ายช่วยด้วยโอเค โอ้คราวนี้แม่ง skill โคตรแรงอ่าแต่เราติดเซอร์วินมาหนึ่งนะครับก็ยังดี ไม่งั้นก็ติดลบไปแล้วเมื่อกี้ เชื่อมต่อเข้ามาดูการเล่นใครมาดูการเล่น ไป let's go มาโมนโอ้โหแล้ว แล้ววันนั้นตีแรงจ้าดูดิแล้วยังไงกระทาซ้ายจับขาแข็งมาบินแล้วช่วยโอ้โห สวย แข็งมามาช่วยนี่หมุนหมุนแตกไปแล้ว เลยล่างอ้าวลายตามออกมา ลาออกอะไรครับเป็นฟอร์ดวูฟ โอ้โห เดี๋ยวชอแม่งสายเวทเวทจ๋าเลย ใส่เบิร์น <laughs> โอ้ยเบิร์นโคตรแรง นะครับบอกแข้งดับเบิร์นหน่อย เอาหนูไฟเบนหน่อย โอ้ย ง่วง แข่งบอกมันก็ออกเองดิ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอาของแล้ว รอเก็บเลย อ่ะแล้วมูลเข้าไปเปิดแล้วครับโอ้โหยังไงจังหวะนี้ มูลบีมมามูลได้คิวเลวาแนนแล้วลากำลังจะโดดขึ้นไปครับ แล้วเกิดมานี่หวานฟ้ารอ แล้วเต่ามาเกี่ยวโอ้โหเต่าโคเด็กชุดเดียวมูลหายครับวิเลมาเฮกแล้วแข้งยิงอ่าสวย แล้วไงครับอือหือ โอ้ยพาซ้ายสิ่งมังกร อ่าเอาเชียวช็อกก่อนดีกว่า ยิงยิงยิงโอ้ยแม่งล้อฟรีมาครับ ตายแล้วเอ้ย เกือบตายอ้าวแพนด้างัดมา เตะโอ้โหงัดมากระทืบก็ตายแล้วอุ้ยล่วงยิงสู้แม่งเลยยิงสู้ยิงสู้ไปดีสวยได้อยู่ครับแล้วมันทุบ เพื่อนเราทุบวิเลแล้วเรายิงตุ๋ยหลังแล้วไม่ไหวครับ ไปไปไปบินบินบินเอ้ยมันกลับมาเตะเอ้ยมินูโดดตันหลบได้ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลอ้าวยิงเนินยิงเนินยิงเนินอ้าวเหลี่ยมยังมี สวย เหลี่ยมโกยังมีหน่อย แม่เกือบแตก เนี่ยมันได้เปรียบตรงนี้แหละแข่งมาได้เปรียบตรงเนินเล่นนี่แหละ สับเนินไปสับเนินมามันก็ตีไม่ได้ละ ออกวิงโบเลยครับตอนแรกเหมือนจะออกดาบแดงแต่เหมือนแบบ เงินถึงอ่ะไอ้เหี้ยกูวิงโบเลยละกัน ไป ตีของรอ เอาหนูช่วยได้เด้อเนี่ย โอ้โหแล้วเต่า เต่าไงเต่าเอ้าแอบแอบอะไรเขาวานฟ้าใส่หน้าโอ้โห ตามแม่งใส่เวทโคเด็กเจาะเวท โมนิดชุดเดียวหายเลย ไม่เอาเป็นเจาะเกราะนะครับเอ้าแล้วให้เขาออกดาบเบิร์นเองไม่ออกบ้าง ไม่ให้เขาออกได้อยู่แล้วนุไฟเบสเอาเป็นเจาะเกราะแทน มันบอกเฮ้ย สกอร์ยังตามอยู่ครับตอนนี้แข้งสิบสี่แต่เก้า สกอร์สามหกกับสี่แปดไปข้ามคิวสิบสิบบวกบวกเลย มีวันนั้นคิวไปสองครับเชช็อคก็เด็กก็สิบตัวเหมือนกันดูทรง เปิดถุงไอ้ว้าวกับบ้านไม่ได้ ใจเย็น ในหากว่าของเริ่มมากำลังจะมา แข้งนี่มีสองคำชิ้นแล้ว เอาของกันอีกแล้ว ไม่ทัน
Kongor has been slain.
มา หามุมหาเนินนะหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตมาดิเออยิงเนิน บวกเนินก็เสร็จเรา มา ยิงต่อครับยิงยิงยิง เรียบร้อย
Yes.
ของอยู่กับใครวะ เออลาโทษทีครับ เมื่อกี้ นึกว่ามันมันเกิดไปแล้ว <laughs> เกิดแล้วก็ดีนี่อ่าตายอยู่
This way. All according to plan. A treacherous idea.
ไป
Yes.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Come on, stay close. All according to plan. The pleasure is all mine. Come on, stay close.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เรียบร้อยแตก
Quickly, while we have the upper hand. Come on, stay close.
นี่ดูมังกรมังกรพ่นไฟ
A treacherous idea.
โคตรเท่
This way. All according to plan.
Yeah!
This way. A treacherous idea. Here, I have a present for you.
อ้าวโดนแล้วโดนแล้ว
Pleasure is all mine.
โอ้ยอ้าววิเลโอ้โหหายเลยอุตส่าห์จะเข้ามาซ้อนเพื่อนนะครับจะเอามาเปิดให้
Yes.
ยังไม่มีดูดเลือดนะครับน่าจะไม่ไหว กลับบ้านก่อนดีกว่ามีดูดเลือดยิงสู้ลาได้เลยชิว
This way. Come on, stay close. A treacherous idea.
ๆมา บังคับอเอาล่างแล้ว
Yes. A treacherous idea.
เข้าปะทะตรงนี้
One of your structures is under attack.
ออกเป็นตัวทอง
Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตอนนี้ก็ ขาช่องหนึ่งนะครับของกระปูนะดูดเลือดแหละที่สุดท้าย หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ดูดเลือดจะได้ยืนสู้เลยดูดีเนี่ยจังหวะล่วงอะ มาลาว่าไงแล้วโดนแพนด้างัดอีกแล้วอุ้ยเออเลยหาช่วยโอเคสวย มายิงต่อครับสกิลหนึ่งสโลแล้วบินมา ว่าไงลาลา เอาละครับจะอิมว่าจะอิมไม่ได้เจอจ็อกเพื่อน กิ้งสวนมาครับแล้วยิงคูชช็อก เรียบร้อยเก็บสาม ตัวเดียวครับเรวาเนน มาดีเก็บสี่
Treacherous idea.
Genocide.
มาจะยิ้มไว้จะยิ้มไว้ไปเร็ว
All according to plan.
มาแล้วชิ้นท้ายเป็นดูดเลือดจริงๆด้วยนะ
Yes. Come on, stay close.
ผ่านอยู่ ยี่สิบวิเต่าเกิด
Yes.
เต่าของคนเด็กเราไม่ได้เรา เรามีนู
Come on, stay close. All according
เอาสายไปไหนเอาไปเอามังกรนะ อย่างน้อยป้อมนอกก็ยังดีวะ สี่วิ
Quickly, while we have the upper hand.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
หนึ่ง วิแพนด้าจะเกิดอีกแปดถอยเลยฮะ
All according to plan. A treacherous idea.
มาก็ถอยก่อนนะครับไม่ตายแน่นอน
All according to plan.
<laughs> เข้าไปอาจจะตาย โอ้แพนด้าเอาปลดอาวุธแล้วนะครับ
Come on, stay close. Yes.
Regeneration.
Come on, stay close.
ให้กระทาฟ้าใครโอวิเล่ก็มีกระทาฟ้า ด้วย
This way.
ก็น่าจะวิเล่ให้มูลพาไซให้เราอะไรเงี้ยวิเล่ให้เราดีกว่าพาไซให้มูลไป
Plan. This way.
แข็งก็กระทาฟ้าช่วยสอง skill ครับ skill สองกับสาม skill สองก็
Treacherous idea.
เพิ่มจำนวนชาร์จของการบินนะครับเวลามันโดนตี
All according to plan.
สามครั้งมันจะมันจะล่นอันนี้ก็ห้าครั้ง
Here, I have a present.
เวลาลดลงเป็นหกวินาทีนะฮะระยะเวลาเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบวิ
Come on.
ส่วนมากมันก็บินได้ตลอดอยู่แล้วถ้าไม่โดนตีร่วง อ้าวอิ่มแล้วครับเก็บไปอีกสอง สะท้อนไอ้หนุ่มใจเย็น <laughs> สะท้อนบนสะท้อนวิ่งหนีก่อนมาสะท้อนหมดก็สู้ดิ นี่เกิดมาสโมกรอครับแล้วยิงนะฮะเอาได้
Structures is under attack.
skill สามเพิ่มความเสียหายเวทนะครับสามสิบของกระทาฟ้า
Yes. All according to plan.
อุ้ยได้ดูใหญ่แล้วโอเคของฟูแล้ว มาลุย
Come on, stay close. This way.
โหววานไปอย่างงี้เลย <laughs> ไม่ไม่ให้พาวไซได้คีบอ่ะ
All according to
กดเหตุบินเส้นตรงไปบ้านเลยครับไม่มีใครเอาคีบไปหน่อยเหรอ
A treacherous idea.
แข็งมึงอะไรเอาไป <laughs> เคลียร์ง่ายสุด แล้ว
Come on, stay close.
มานะฮะได้อยู่ไป ไม่ทันอีกแล้ว
This way.
ข้างล่างข้างล่างไม่ได้ป้อมเลย
<laughs> Yes.
เข้าปะทะตรงนี้
A treacherous idea.
This way! <laughs> Yes. All according to plan. A treacherous idea. The pleasure is all mine. Here, I have a present for you. <laughs> Yes.
ต่อกระทาได้ไหมมูลบอก
A treacherous idea.
เอาละ ครับ
Come on, stay close.
มีปลาเดนตรงนี้แล้วมูลโดนอีกแล้ว <laughs> ไอ้มูลโดนก่อนขาประจำนี่ยิงไปโอ้โห มาเดเก็บสองเก็บสามโอ้มามา ไปไหนอ่ะมาซ้ายเอาไปตัวหนึ่งหมดอันนายแล้ว วิเลยืนดูมานายอยู่ได้
A treacherous idea.
อาวิเลบอกยังไงกูก็หนีไม่พ้นเพื่อนกูดูมานาให้แล้วกัน
Yes.
โอ้ยไปเราจะ สองมันครับแต่ตัวเดียวครับ
Come on, stay close.
สู้ได้เดี๋ยวลาคิว มีตัวใหญ่นะครับตีสู้สบาย
The Legion have destroyed a Hellborn
ไป เลย
The pleasure is all mine.
tower.
Quickly, well, we have the upper hand.
อืมมันกด สะท้อนมาดิบอกแล้วสะท้อนไม่กลัวโอ้ยช็อก
For you.
ช็อกเกิดเหรอ แล้วยิงยิงยิงนี่
I will
โอ้โหอันตียังไม่หมดอีกเหรอล่ะ ยังไงครับพาไซได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
Yes.
ไปมันกิ้งเล่นละ ตีป้อมดีกว่า ไม่ได้
A treacherous idea.
ออกอะไรผมออก ใบมาอีกว่ะ
Come on, stay close.
มาถอยก่อน
With a mustache like this. Quickly, while we have the upper hand.
มาลาอุ้ยโอ้โหเจอฟาบุ๊บเจ้าขาสะท้อน ดูใหญ่ตีสู้เลยครับ มาสวย แล้วเก็บลาไปได้อุ้ยแพนด้ายิบหายแล้วโอ้โห มันนับปลดอาวุธดิสนูแล้วเรียบร้อยเลยครับ หายฮะอย่างไว ไวมากโอเคได้กระทาฟ้าละ บอกแดถ้าไม่มีหนูมึงแพนด้าแม่งตบเราเละไปแล้ว แม่งลงทุนเอาปลดอาวุธปลดนูเลย สวยแล้ว ไม่ฮาวเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแพนด้าปลดอาวุธในฮาววิเลเอ้ยโดดสวนมายิงเข้าไป ป่าซ้ายโอ้โหตายเจอเต่าช็อตนี่นะฮะโดดเก็บไปสองฮะแล้วเจอเชลช็อกกิ้งครับ ไม่รอด มูนเอาเออมูนเฉิดฉายเลยดิวิเล วิเลไปเฮกให้มันหน่อยดิ ให้มันตีบ้าง <laughs> มูนต้องออกต้องออกเขียว อ่ะเราเกิดแบบนึงครับยี่สิบวิ
A treacherous idea.
มาเกิดแล้ว ออกเป็นเกนจูโร่แทนรองเท้านะครับ ออกวอล์กมาไม่ต้องมีรองเท้า
All according
มันบินไงไม่เดินนั่นเอง ก็เลยต้องเป็นต้องมีรองเท้า ไปยิงโอ้ย มาดิยิงยิงเข้าไปยิง ยิงหมด โอ้ยล่วง อย่าไปกลัวเลยมีรูใหญ่อ่ะโอ้ยโดนปลดอาวุธอีก มาลาลา มาครับบินต่อนะครับยืนรอเลย ยืนรอ มาดีโอ้โห ยี่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้ แต่ช้านิดนึง <laughs> อ่าบินก็อยู่ที่สามห้าสี่ วิเลเดินที่สี่ห้าศูนย์นะ
This way.
อ่าบินมันก็บินไวขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์แหละแต่แบบพอมีรองเท้าไม่งั้นช้าอยู่ดี ไม่เป็นไร
A treacherous idea. These fools don't stand a chance. Yes.
โอ้ยเออยิงมันยิงมันนะครับเล่นมาเลยเพื่อนเอ้ยสวย พอตอนนี้สกอร์ห้าสิบเก้าเท่าแล้วครับโอ้โห จากโดนกดมานาน ในเวลาเชิดฉาย คอมบนต่อ
Here, I have a present for you.
คนจริงตีบ้านไป เตา มาเดะอุ้ยเจอแพนด้างัดเตะอีกแล้ว ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยดียี่สิบเก้าแล้วว่าไงเชช็อกกิ้ง ป้าบยิงไหลไปเร็วนะฮะโดนหายเลย ไปไหนครับลาสะท้อนแล้วไง เกิดมาโดนอีกแล้ว สวย สามสิบไปแล้วครับ โอ้โหวันนี้อยู่ตั้งข้างล่างเอ็นเลยแล้วกัน ลาสเกิตมายิงต่อครับอุ้ยตาย โอ้โหไม่รอด
Should have done a barrel roll.
มาก่อนเพื่อนอีกทางหนึ่ง มา เกิดมาตีคอง
A treacherous idea.
ให้ใครให้วิทย์ไปก็ได้ปะ
All according to plan. A treacherous idea. Yes.
อ่ามูลสวยอะมาดันรอให้ก่อนสองป้อม
A treacherous idea.
อีกทางเดียว เร็วเร็ว
The pleasure is all mine. Come on, stay close. This way. All according to plan. This way. All according to plan.
โอ้ย โอ้ยผ่าสายกูตายก่อนเลย เปิดทองครับ แล้วโดนกิ้ง โอ้ ยังไงครับ สู้เลย ยิงสู้เลยป่ะ วอล์กถอยมาก่อนและยิงต่อที่หลังมาดี สามเอ็ดไปแล้วครับ สามสองครับ เต่าตายตาม แล้วเรวาแนนอีกทีเดียว ยิงลาก่อนดีกว่า โอ้ย
Come on, stay close.
แล้วมีการซื้อเกิด
The pleasure is all
เต่าซื้อเหรอ
All according to plan.
อืมปรวุธมีเหมือนกันตาบอก
Come on, stay close. Soon you work will be all mine.
มาอุ้ยวิเลวิเลโอ้โหมือโคตรไว
Treacherous idea.
ทำสามมาแล้วเป็นดากันมาวิเลช่วยหน่อย โอ้โหโดนเสกเออพายุไอ้เหี้ยวิเลสวยดีเพื่อน ซับดีมีใช้ไปกว่าครึ่งโอ้โห เรียบร้อยครับสามทางกลับมาชนะได้ครับเกมนี้ พนาบอกไม่ไหว
A treacherous idea.
กดเห็นมา มาดากดเห็นเหมือนกันครับ จะเอาวิเลเปล่า
A treacherous idea.
<laughs> จบแล้วจบแล้ว ไปไหนเอาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เกลจองครับแล้วจบที่สามสิบห้าตัวนะครับโอเคก็ไปนะครับเจอกันใหม่ที่หน้าบ๊ายบาย
All according to